ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ThaiDBA กันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมรีดิสนะครับ จากคลิปที่แล้วทุกคนได้ทำความรู้จักกับคำสั่ง del แล้วครับ แล้วก็คำสั่ง show key นะครับเราทวนว่าคำสั่ง del นั้นใช้สำหรับการลบคีย์นะครับ มีหน้าที่คล้ายๆกับ delete ใน MySQL เลยนะครับ ซึ่งหน้าที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ ซึ่งลบข้อมูลออกไปนะครับ หรือว่าจะลบ table ประมาณนั้นนะครับ ถัดมาเป็นคำสั่ง show key นะครับ show key นั่นก็คือ show key ที่เราเซตไว้ทั้งหมดนะครับ เราเซตคีย์เป็นพันๆคีย์ก็มันก็จะโชว์เป็นพันๆคีย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีหน้าที่คล้ายๆกับ show table ใน MySQL นะครับ ซึ่งจะโชว์ table ที่เราสร้างไว้ทั้งหมดออกมานะครับ แต่ในสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ dump แล้วก็ exit กันนะครับ Dump ก็คือการ gen value ของเราให้กลายเป็นไฟล์ที่อ่านไม่ออกหรือแบบคล้ายๆกับไฟล์เสียครับอาจจะเอาไว้ดักเคสบางเคสที่เราไม่ใช้แล้วก็ได้นะครับ แล้วก็ไฟล์ exit นะครับ exit เนี่ยในกรณีที่เรามีคีย์เยอะมากๆ ซึ่งเราไม่รู้ว่าคีย์เนี่ยเราใช้ไปยังนะครับ เราสามารถใช้ exit เพื่อตรวจดูว่าคีย์เนี่ยเราใช้ไปหรือยังหรือยังไม่ใช้นะครับ อ่ะเราก็มาลองกันเลยนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคย ping เซิร์ฟเวอร์ตอบมาปิ้งปองเป็นปกตินะครับ เรามาลอง key star กันดีกว่าอ้อเติม s นะครับ ขออภัย key นี่พี่บาวตอนนี้คีย์ผมเหลือแค่ gg กับ show key นะครับ เราจะเซต1ใส่ตัวเลข1เข้าไป แล้วก็เซตnumber แล้วก็ one สามารถใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะครอบ ถ้ามันเป็น string มันจะครอบ double quote ให้นะครับ อ่ะ เรามาลองดู number เห็นไหมครอบ 1 ครอบ one ให้นะครับ แล้วก็เรามาลองคำสั่ง dump กันเลย ผมจะลองกับ 1 ก่อนนะครับ d ump dump Dump 1แปะ เห็นไหมทุกคน มันจะ gen เป็นตัวเลขกับตัวอักษรคูณ1คูณ0 x 0 xb มันจะ generate ให้นะครับ เราไม่รู้ว่า มันคืออะไรนะครับ <laughs> แต่จริงๆมันคือ 1สำหรับคีย์นี้ที่เราไม่ใช้นะครับ หากเรามาลองดูตัว string กันบ้างนะครับ เป็น number แปะ dump number นะครับ เป็นวันก็เห็นไหมนะครับ จะมีวันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เป็นแบบ generate พหูพจน์มายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เอาไว้ดักเคสนะครับ กรณีที่ไม่ใช้คีย์นี้ แต่ก็ไม่ได้เดียว หรือว่าเอาไว้ใช้กรณีเกิดปัญหานะครับ ถัดมาจะเป็นคำสั่ง exit คำสั่ง exit เดี๋ยวผมลองใช้ sits exit ใช้กับ key นะครับ อันนี้เราลอง exit ใช้กับ key ใหม่นะครับ new key ก็จะตอบกลับมาว่า 0 นะครับ เป็น integer นั่นหมายความว่าเรายังไม่มีคีย์ที่ชื่อ new key เดี๋ยวลองดู new key สิ อ๋อ star นี่ เรายังไม่มีคีย์ที่ชื่อว่า new key นะครับ อย่างนี้เราก็ทำการสร้าง new key ได้เลย set new key n new value หลังการเซตเรียบร้อยแล้วครับ เรามาลองคำสั่งนี้ใหม่นะครับ exit new key เห็นไหมทุกคน ตอนนี้จะเปลี่ยนนะครับจาก integer จาก 0 เป็น 1 นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าเจ้าตัว new key นี่ เราทำการสร้างมันแล้วเรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นเราลอง exit ตัวซ้ำดู gg เห็นไหม มี 1 นะครับ ซึ่งเนี่ย gg มีอยู่แล้วนะครับ เอาไว้เช็คในกรณีที่มันมีคีย์เยอะมากๆ แล้วเราไม่รู้ว่าเราสร้างไว้แล้วคีย์นะครับ เราก็เลยต้องใช้คำสั่ง exist เช็คว่ามันมีอยู่หรือไม่นะครับเราลองเช็คทั้งหมดเลยนะครับ show key มีนะครับ แล้วก็ number ก็มีนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาลอง test เป็น string ไม่มีนะครับคำนี้ new ไม่มีนะครับ address ก็ไม่มีนะครับ ยังไม่มีการสร้างคีย์ชื่อนี้ออกมานะครับ จึงทำให้เราสามารถเซตสร้างพวกนี้ได้เลยนะครับ จะเป็น string gg อย่างนี้ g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  ter set new news paper set address เป็น m2 คราวนี้เราลองโชว์ key star ปั๊บ อ่ะ ก็จะมีที่เราสร้างมาเรียบร้อยละ เราลอง exit สักตัวหนึ่ง อ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็น 1 แล้วครับ อ่ะ คีย์นี้ถูกสร้างเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือคำสั่ง dump แล้วคำสั่ง exit นะครับ ในคลิปนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ Subscribe กดไลค์หรือว่ารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ